หากย้อนไปเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด อาณาจักรขอมเคยมีความรุ่งเรืองสูงสุดในภูมิภาคอินโดจีน ทั้งไทย ลาว และกัมพูชา สร้างสิ่งปลูกสร้างไว้มากมายและเป็นอัญมณีทางประวัติศาสตร์ ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ต่อ โดยเฉพาะ ปราสาทหินหรือ ปราสาทขอม ที่หลายพื้นที่ในประเทศไทยยังคงมีอยู่มาจนปัจจุบัน และในเมืองไทยยังมีปราสาทหินโบราณกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดทางภาคอีสาน ตะวันตกที่มีพื้นที่บางส่วนติดกับชายแดนกัมพูชา ปราสาทหินบางแห่งโดดเด่นจนกลายเป็นสัญลักษณ์ในแต่ละจังหวัด สำหรับใครที่ชอบเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรมโบราณ และวัฒนธรรมของเราทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเก้าปราสาทหินทั่วไทย แหล่งประวัติศาสตร์สำคัญที่ควรค่าแก่การไปชมความงามของศิลปะของโบราณ และเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจค่ะ หนึ่ง ปราสาทหินพนมวันจังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินพนมวัน เป็นปราสาทหินอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ห้าในประเทศไทย สร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ในสมัยแก่แก่ บาแคง ตอนแรกมีปรางทั้งหมด ห้า หลัง แต่มีการสร้างทับเสริมเพิ่มเป็นทั้งหมด สิบ หลัง ในช่วงยุคหลัง ด้วยเหตุนี้ ปราสาทหินพนมวันมีแผนผังที่คล้ายคลึงกับปราสาทหินพิมาย และมีสถาปัตยกรรมแบบบาปวนเหมือนกัน บริเวณรอบๆปราสาทหินพนมวันเป็นพื้นที่ของชุมชนเมืองพนมวัน ซึ่งเป็นชุมชนโบราณที่มีอายุมาตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่นี่ยังมีหลักฐานโบราณที่น่าสนใจเช่น การขุดพบโครงกระดูกที่มีอายุยาวนานถึง สองพันห้าร้อย ปี ปราสาทหินพนมวัน เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของวัฒนธรรมของโบราณในภูมิภาคนี้ และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยว ที่รักการสำรวจประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมโบราณของไทย หากคุณมีโอกาสมาเยือนจังหวัดนครราชสีมา อย่าลืมแวะที่ปราสาทหินพนมวัน เพื่อสัมผัสประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นและน่าทึ่งใจไปพร้อมกันค่ะ สอง ปราสาทสะดกก๊อกธม จังหวัดสระแก้ว ปราสาทสะดกก๊อกธม เป็นปราสาทหินที่เป็นเจ้าของความงดงามและมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และยังเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกของประเทศไทย ปราสาทนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสี่ และมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติพิธีกรรมตามความเชื่อในลัทธิศาสนาฮินดู นอกจากนี้ปราสาทสะดกก๊อกธม ประกอบไปด้วยปราสาทสามหลัง ตัวปราสาทที่ทำขึ้นจากหินทราย และระเบียงก็ก่อด้วยหินทรายสองหลัง อยู่หน้าปราสาทหลังกลางเป็นปรางคือประธาน และด้านนอกทิศตะวันออกจะมีคูน้ำสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ตัวปราสาทก่อด้วยหินทรายและศิลาแลงในแบบของขอมโบราณ ระเบียงคดล้อมรอบตัวปราสาทยาว สี่สิบสองจุดห้า เมตร มีโคปุระอยู่กึ่งกลางกำแพงและระเบียงคดทั้งสี่ด้านพื้นที่ แต่ก่อนได้มีการค้นพบศิลาจารึกสองหลัก ต่อมาปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบห้า ได้มีการปฏิสังขรณ์และกษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมเป็นผู้อุปถัมภ์คุ้มครองศาสนา และตอนนี้จารึกทั้งสองได้ถูกนำไปเก็บไว้ที่หอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร ชื่อของปราสาทสะดกก๊อกธมมาจากภาษาเขมร แปลว่า บึงต้นกกใหญ่ แต่ในสมัยก่อนชาวบ้านในพื้นที่นี้มักเรียกปราสาทนี้ว่า ปราสาทเมืองพร้าว เนื่องจากมีคนเคยหลงทางเข้าไปและพบว่ามีต้นมะพร้าวจำนวนมากขึ้นอยู่รอบๆตัวปราสาทค่ะ สาม ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักปราสาทหินพิมายที่ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างดี ที่นี่เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ช่วงพุทธศตวรรษที่สิบหก เป็นสถาปัตยกรรมแบบบาปวนตามความเชื่อของสวรรค์และโลกมนุษย์ หากสังเกตให้ดีเราจะเห็นว่าแผนผังของปราสาทหินพิมายจะมีลักษณะเหมือนเขาพระสุเมรุ โดยมีองค์ปราสาทประธานอยู่ตรงใจกลางของเทวสถานอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย มีการแบ่งออกเป็นสองโซนใหญ่ๆ คือส่วนของโบราณสถาน และส่วนของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ส่วนของโบราณสถานจะประกอบไปด้วย สะพานนาคราชอยู่ตรงทางเข้า ก่อนจะพบกับซุ้มประตูกำแพงแก้ว ระเบียงคด ปราสาทประธานปรางพรหมทัตบรรณาลัย และพลับพลาเบื้องเครื่อง ในส่วนของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จะมีการจัดแสดงและเก็บรักษาโบราณวัตถุที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ และเป็นชิ้นงานล้ำค่าที่มีอายุนับพันปี และสามารถเข้าไปเยี่ยมชมและศึกษาได้ค่ะ สี่ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งหรือปราสาทพนมรุ้ง เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของปรากฏการณ์แสงอาทิตย์สาดส่องลอดผ่านประตูทั้ง สิบห้า บาน ที่เกิดขึ้นในทุกๆปีปีละสี่ครั้ง โดยมีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังชีวิตและเสริมสิริมงคลด้วยเช่นกันค่ะ ปราสาทพนมรุ้ง เป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีการสร้างและต่อเติมหลายครั้งตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด ที่ช่วยให้ปราสาทนี้มีความสง่างามและเป็นอัญมณีของประวัติศาสตร์และศิลปะของโบราณ สิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโบราณวัตถุอันล้ำค่า คือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปชมความงดงามของศิลปะของโบราณที่นี่ค่ะ การเยือนชมปราสาทพนมรุ้งไม่เพียงเสริมความเชื่อและความเป็นสิริมงคลเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่ดีในการพบกับประวัติศาสตร์และศิลปะของโบราณที่น่าทึ่งในที่สุดของประเทศไทย ห้า ปราสาทหินเมืองต่ำ ปราสาทหินเมืองต่ำเป็นปราสาทหินอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ที่สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ส่วนชื่อของปราสาทนั้นไม่ใช่ชื่อที่ตั้งมาแต่ดั้งเดิม แต่เป็นชื่อที่เรียกกันโดยชาวบ้านทั่วไป เนื่องจากเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนที่ราบต่ำ ในขณะที่ปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่บนยอดของภูเขาไฟที่ดับมอดแล้ว ตัวปราสาทจะประกอบไปด้วยกลุ่มปราสาทห้าองค์ตั้งอยู่บนศิลาแลง และล้อมรอบโดยหมู่บ้านที่ตั้งอยู่เป็นกลุ่มๆ ชาวบ้านที่ได้อาศัยอยู่ในชุมชนนี้เป็นเวลานานก็มองว่า ปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาชมปราสาทและแวะพักที่ชุมชนอีกด้วย หก ปราสาทศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทศรีขอรภูมิหรือปราสาทระแงง เป็นเทวสถานที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะ เทพเจ้าแห่งศาสนาฮินดู ปราสาทนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยมีการผสมผสานศิลปกรรมของแบบบาปวนและนครวัด ปราสาทนี้มีคุณสมบัติที่โดดเด่นด้วยปรางห้าองค์ โดยมีลวดลายที่น่าประทับใจ ในลานหน้าปราสาทมีรูปสลักของนางอัปสรถือดอกบัวอยู่ตรงซุ้มประตู ลวดลายนี้มีความคล้ายกับที่พบในนครวัดในประเทศกัมพูชาอย่างมาก อีกทั้งยังมีศิลาทับหลังลายศิวนาดราชเป็นรูปพระศิวะในท่วงท่ารำอ่อนช้อย โดยมีเทพองค์อื่นๆเทวดา ฤาษี และสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆมาช่วยบรรเลงเพลง ถือว่าเป็นทับหลังที่สมบูรณ์และสวยงามมากที่สุดในเมืองไทยเลยค่ะ เจ็ด กู่เปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น แม้จะมีอายุกว่า แปดร้อย ปีแล้วก็ตามแต่กู่เปือยน้อยก็เป็นปราสาทหินที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ให้เป็นเทวสถานที่เอาใช้ประกอบพิธีทางศาสนาฮินดู โดยมีกลุ่มอาคารทั้งหมดสี่หลังก่อด้วยศิลาแลง หิน และอิฐ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านในเป็นที่ตั้งของบรรณาลัยซึ่งเป็นที่เก็บพระคัมภีร์ที่สำคัญเอาไว้ ส่วนสถาปัตยกรรมเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบบาปวนและนครวัด มีต้นแบบมาจากเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาล นอกจากเป็นโบราณสถานที่สำคัญแล้ว ยังเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านด้วยเช่นกัน ในทุกวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ของทุกปี จะมีพิธีกรรมทางศาสนา ประเพณีผูกเสี่ยว ซึ่งเป็นประเพณีของชาวขอนแก่นอีกทั้งยังมีการแสดงที่บอกเล่าถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์มีความยิ่งใหญ่ตระการตาน่าไปเยี่ยมชมสักครั้ง แปด ปราสาทสกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทสกำแพงใหญ่ เป็นปราสาทที่ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทนี้เป็นเทวาลัยที่สร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบหก โดดเด่นด้วยปรางสามองค์บนฐานเดียวกัน และตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือและทิศใต้ และหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จุดสำคัญในปราสาทนี้คือทับหลังรูป นารายณ์บรรทมสินธุ์เหนือพระยาอนันตนาคราช ซึ่งปรากฏให้เห็นพระนารายณ์และสตรีห้าคนที่นั่งอยู่ปลายพระบาท จากบันทึกประวัติศาสตร์ มีการสันนิษฐานว่าหนึ่งในนั้นคือพระลักษมีพระมเหสีของพระนารายณ์ซึ่งเป็นศิลปะที่งดงามและหาดูไม่ได้จากที่อื่น ปราสาทสกำแพงใหญ่ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในภาคตะวันออกของประเทศไทย นอกจากการสัมผัสความงดงามของปราสาทและศิลปะของโบราณ คุณยังสามารถทำกิจกรรมท่องเที่ยวและชมสถานที่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจในบริเวณใกล้เคียงได้อีกด้วยค่ะ เก้า ปราสาทเมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี ปราสาทเมืองสิงห์ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ เป็นปราสาทหินศิลปะของโบราณแห่งเดียวในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจพอสมควร เพราะส่วนใหญ่แล้วศิลปะและวัฒนธรรมทางภาคตะวันตกจะได้รับอิทธิพลจากพม่าเสียส่วนใหญ่ โดยปราสาทเมืองสิงห์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธสถานในพุทธศาสนานิกายมหายาน จากการขุดพบประติมากรรมและพระพุทธรูปโดยกรมศิลปากรเช่น พระพุทธรูปนาคปรก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร นางปรัชญาปารมิตา และรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี รวมถึงการรวบรวมข้อมูลจากจารึกปราสาทพระขานเมืองพระนครประเทศกัมพูชา ก็สันนิษฐานได้ว่า อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้ เคยเป็นที่ตั้งของเมืองศรีชัยสิงห์บุรีในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดของอาณาจักรขอม แต่ก็มีการโต้แย้งเช่นกันว่าสถานที่แห่งนี้ น่าจะสร้างขึ้นหลังรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด และอาจไม่มีความเกี่ยวข้องกับเมืองศรีชัยสิงห์บุรีเลยก็เป็นได้ค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ